สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูอาหารของนก แล้วก็ น้องเจ้าบ่าวอะไรกันนะคะ แล้วก็เจ้าโรบอทคือน้องหมา น้องหมาที่มีไฟฟอสอะตัวหุ่นยนต์นะคะ ทุกคนมาดูกัน เขาจะลงมาได้ก่อนนะคะ มันอยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ย อ๋ออยู่นู้น อ่ะมาเริ่มดูกันนี่ไง
Okay.
อ่ะ อันนี้ชื่อว่าอะไรคะ น้องเจ้าบ่าวค่ะอ่ะถูกต้อง อันนี้คือน้องเจ้าอะไรคะเจ้าโรบอทค่ะถูกต้องเป็นตัวหุ่นยนต์หรือว่าตัวเป็นเป็นตัวไฟฟ้าว่าทั้งหุ่นยนต์แล้วก็ทั้งไฟฟ้าเลยค่ะ อ๋อถูกต้อง อันนี้คือตัวอะไรคะ นกกระจอกเทศเป็นนกพันธุ์ใหญ่นะคะ อ๋อ อันนี้อาหารชื่อว่าอะไรคะ อาหารผัดพยนต์ เป็นอาหารลูกชิ้นแบบต่างๆ แบบนี้เหรอคะ ใช่ใช่ เราจะเริ่มป้อนเอานกเลยนะ เอานกก่อนเลย อ่ะ เขาจะเอานกดิ นก ติดมือ เราทำมาจากดินน้ำมันนะคะวันนี้ นี่ จะป้อนนกแล้วยิบ อุ๊ยร่วง ไง ร่วงไปหนึ่งทีแล้วนะคะ ครั้งนี้เราจะเอาบรู จะเอาเท่านี้นะคะทุกคนดู หูเต็มเลย เราจะเอาใส่ปากนกแล้วนะคะ ดูจะร่วงหรือเปล่า ลงไปแล้วหนึ่งทีนะคะทุกคน ไง แบบโคตรใหญ่อ่ะ อุ้ย มันอันเนี้ย ทุกคนร่วงอ่ะ ไม่เป็นอะไรหรอกจะเลยค่อยหยิบ หยิบ หยิบ เรานึกว่าเราจะเอาอะไรมาตั้งดีนะ นี่ อาหารของหนูนะคะทุกคน แล้วทุกคนจำได้ไหมว่า เราจะตั้งตรงไหนดีอ่ะ แล้วเราจะตั้งตรงตรงนี้พอดีแหละ ดีแล้ว โอเค ตั้งแบบนี้เลย อ่ะทุกคน เวลาใกล้หมดแล้วคะของทุกคนอ่ะ อ๋อมันร่วง เราต้องยกปากขึ้นมาแหละคะแบบนี้ นี่มาดูกัน นี่ปากนกอุ้ย ชัดมาก ชัดมากเลยปากนกทุกคนอ่ะ ครั้งนี้เราเอาคำใหญ่สุดนะคะ ล่วง เนี่ย คำใหญ่สุดกว้างเลย ทุกคนเลย เว้ยเว้ยปากติด ดูทุกคน ปากติดเลยโอ้มามา ไม่เป็นอะไรค่ะทุกคน เราเรายัดเข้าไปเอง โอ้โหยากมากเลยทุกคน ทุกคนได้แล้วค่ะ ได้แล้วไม่เป็นอะไรวิ ไม่รู้ว่าเทดีไหมไม่ดีหรอก มันหกแล้วอะทุกคน ไม่เป็นอะไรหรอก โอเค เราจะป้อนนกต่อไปนะคะ กิ๊บโอเค โหยเป็นอะไรอะกวาดเอง เราจะอันนี้ค่ะ นี่กินใกล้หมดแล้ว อาหารที่เสร็จลวกอยู่นะคะ นี่ กินเลย กินไปเลยกินไปเลย ใส่ตรงข้างหลังมัน ง่ายอยู่ ถ้าเรากินอันนี้เสร็จเราจะปิดกล้องอันนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยการแสดงนี้ใหม่นะถ้าเรากินจบอันนี้ คือปิดกล้องอันนี้เลยนะทุกคน เพราะอันเนี้ยเราจะมาการแสดงอีกต่อใหม่ พรุ่งนี้เราก็การแสดงต่อชุดไปคือเจ้าโรบอทตัวนี้นะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราการแสดงให้ แต่วันนี้เราก็ต้องการแสดงดูก่อน พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็การแสดงอันนี้แล้ว การแสดงชุดอันนี้ ใหม่ มันตัวเจ้า robot นะ เจ้า robot แต่พรุ่งนี้เราไปโรงเรียนนะกลับมาแล้วก็การแสดงชุดใหม่อีกรอบนึงเป็นตัวเจ้า robot อีกทีนึงนี่แหละ นี่ นกใกล้หมดเลย ข้างในเต็มเลย เฮ้ย ดูสิ เต็มเลย แต่อาหารของพวกเราใกล้หมดแล้วนะคะทุกคน ไงหมดแล้ว ไปดูจานดูสิ ทุกคนดูจานดูสิ หมดเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยป้อนใหม่นะคะ คำเดียวหมดเลย อ่ะ หมดเลยนะคะทุกคน โอเค ต่อไปเราก็ ให้นกมากินอันนี้ อ่ะหมดแล้ว ต้มนี้ขยะส่วนใหญ่ อ่ะขอกินหน่อยนะคะ กินหน่อยนะ ใช่เราบอกเขาไม่ชอบกินอันนี้เท่าไหร่ อ่ะ ทำไมเจ้าโรบอทเขาอิ่มแล้วเขาไม่ชอบกินอันนี้แล้ว ใช่เขาว่าเขากินข้าวไปแล้วเมื่อวาน
Okay.
อ่ะทุกคน ใช่ อ่ะทุกคนเจ้าโรบอทเขาไม่ชอบกินอันนี้แล้วเพราะว่าเขากินข้าวเมื่อวานไปแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ต้องป้อนนกอีกทีหนึ่ง นี่ โอ๊ย อาหารหลวง ไม่เป็นอะไรค่ะทุกคน ถ้าเวลาหมดแล้วเดี๋ยวเราก็การแสดงพรุ่งนี้ต่อไปนะคะ ไม่เป็นอะไรค่ะทุกคนนี่เป็น ไม่เป็นอะไร อ่ะดูสิทุกคน นี่เขาจะป้อนนกกัน เย่ เอาป้อนนกไปแล้วทีหนึ่งอ่ะ ก็เราป้อนนกไปแล้วเนี่ยยึบยึบยึบ ห้องนี้เต็มเลยเนี่ย เนี่ยดูสิ เต็มเลย ที่เราจะป้อนฝั่งนี้แล้วค่ะ ไปดูตรงนี้กันเลย ชิบชิบชิบ ดิ เราจะมาป้อนนกกันนะคะ แต่พรุ่งนี้แล้วก็การแสดงชุดใหม่เจ้านี้ คือ เจ้าน้องหมาชื่อว่า เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยตั้งชื่อใหม่ นะว่า น้องชิป น้องชิปกันนะคะ น้องเจ้าบ่าวจะ ได้เป็นน้องชิปแล้ว อันนี้เวลาใกล้หมดแล้วนะ เหลืออีกเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ ได้หมดแล้วนะคะทุกคน เวลาใกล้หมดแล้ว นี่ อาหารที่เศษเหลือ นี่ คืออาหารของเจ้าโรบอทนะคะ เขาต้องอันนี้ ให้เขากินไป ถูกเรียกถูกใส่กระปุกเราดิ คุณสี่คน เต็มเลย เต็มเลย ทุกคนหมดแล้ว นี่ดูสิ หมดแล้ว หู เต็มเลยทุกคน นี่ นกนะคะนก ดูอีกทีดึงไหมทุกคน ถ้าดูต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอ้าวกดแล้วยังอ๋อกดแล้วก็ดูได้เลย ไปโชว์ดูให้เลยนะคะ นี่ ดูเลย กดไลค์กดแชร์แล้วปิดโทรศัพท์ได้เลย กดไลค์กดแชร์หรือยังขอบคุณค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยเจอกันได้ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย